จากซีกนี้นะครับซีกต่อไปที่มี
ซุ้มไก่เดือยทอง ดูไก่เดือยทอง
เครื่องเสียงเพื่อประชาสัมพันธ์ต่อไปด้วย
ก็
นะครับโอเคแล้วย้ายที่
พา
มันจะมีเดี๋ยวนะครับ
ชมไก่เดือยทอง
อีกเวทีหนึ่ง
มาเล่น
สองเวทีนะครับ
เอาไอ้ศาลาที่เขาแต่งงาน ตีไก่
ครับพี่ผมรู้พี่แข็งแรงพี่เดินไหวแต่ผมเดินไม่ไหว ครับโอเคครับครับผมครับ ทำไม
ซุ้มไก่
ต้องพูดออกไมค์ด้วย เอาเลยครับสำหรับช่วงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าแต่ส่วนใหญ่อาหารบ้านนี้จะเป็นฟรีนะครับถ้าเกิดใครเปลี่ยนก็จะสมทบ
ตรงมาก่อนก็ได้
เป็นเรือสงด้านขวานะครับ
คันหลังแม่งออดี้โฟวิน
ตรงนี้มีประกวดไก่ ด้านซ้าย ฝั่งนี้เป็นประกวดวัว
โอ้โหวัวมากสวยๆ โอ้รถคันนี้สวยจัง
ประกวดรถ รถสวย ป้ายแดงด้วย อ่ะ
วัวกลับกันหมดแล้ว
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปเนี้ย เออแจ๋ว ดูหลุม
โอ้โหดูดิ
โอ้ โหสวยจริงสวยมากเลยไม่เคยเห็นในโลกนี้โอ้โหมีงวงอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหแข็งแรงคึกตลอด
ตูน
ขายน้ำเชื้ออย่างเดียวรวย รวมราคาไป10 ล้านเนี่ย
อืม
ขายน้ำเชื้ออย่างเดียว เดี๋ยวเข้าไปถ่ายใกล้หน่อยตัวนี้ไม่เคยเห็น สุดยอด โอ้โห ดูดิ สุดๆ
รอบเต็มบริเวณนะครับ ตลอดจนในซุ้มม้านะครับ ไฟที่อู่เขาปิดแล้วนะครับ ผมไฟยังไม่เข้าเลยครับ ช่วยเอากระแสไฟ ปล่อยเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่าเลิกอยู่แล้วนะครับ
ใหญ่จริง โอ้โหหนัก หนักเป็นตัน
น่าจะอะค่ะ
เนอะถึงแน่ๆเลย
น่าจะตันนะคะ
ตัน โอ้โหพันโล
หรือกว่าด้วยซ้ำ
เนอะ
ตันต้นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ เออน่า
ต้องมีตันหนึ่ง
แน่ๆเลย
ป้าป้า ตันหนึ่งได้ไหม
<laughs>
นะ
เออ โอ้โหไม่เคยเจอ เกิดมาไม่เคยเห็นงัวอะไรใหญ่อย่างนี้ สองตัวเนี่ยนะ
พ่อพันธุ์จะอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกปีมาก็ไม่เคยเจองัวใหญ่อย่างนี้
มีทุกทีนะคะแต่ว่าจะเดินมาถึงหรือเปล่ามันจะอยู่แถวแถวโซนเนี้ยค่ะ
มี อ๋อ ใช่ไม่เคยเดินมาใช่
ถ้าหากว่าเป็นไอ้นั่นจะใหญ่กว่านี้อีก
โอ้
ฮินดูอะค่ะ
ฮะ
อะไรนะจะเป็นถ่ายอ๋อจะเป็นถ่ายอยู่เหรอ
เออ ถ่ายวัวถ่ายวัว อื้อหือสวยมาก เจ๊เขารอ งัวอะไรใหญ่เป็นพันกว่าโล เขาเก็บกลับกันแล้วนะ
เก็บกลับแล้ว ถ้ามาตอนเช้าน่ะ กำลังสวยอ่ะที่อภิสิทธิ์มาตอนนั้นวัวจะเต็มมากเลย
ก็ให้ดูครับงานงัว ดูงัว ไปเจอประทับใจจริงๆเมื่อกี้ลุงใหญ่เห็นงัวตัวใหญ่มาก
นี่ก็ใหญ่ นี่ก็ใช่เล็กหรอกเนาะเนี่ย
อืม
ดูหูดิ
อืม ฮินดูบราหมันนะ นี่ก็สูงใหญ่โอ้โห
หู สูงกว่าจันอีกแล้วเนี่ย
สูงกว่า
หูดูหูดิป้า
อืมสวยจริงๆเลยนะ อย่างนี้ต้องได้ที่หนึ่งแน่เลยประกวดอะ สวยเหลือเกินนะ ออกซ้ายเลย ใครก็ไม่รู้รู้จักฟ้าเนี่ย ลงข้ามไปฝั่งโน้นเลย นี่เป็นแอเรียเข็มขัด ประกวดวัวไทยพื้นเมืองอาหาร การกิน
เนื้อวัวเลิกมาขายแล้วนะเนื้อวัวย่างอะนะ
ที่ไหน
ที่เราเคยกินกันอยู่
ก็ สรุปว่า งานนี้ก็คือ กลับบ้านนะครับ ลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ไม่แน่ออนทัวร์ไลค์อย่างนี้กดแชร์อย่างนี้ไม่แน่ออนทัวร์ครับขอบคุณมากครับ